เราก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่ามาตรฐานของต่างประเทศน่ะยังไงมันก็ดีกว่าประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหม ทำไมเราถึง ไม่ทำ ธุรกิจของแบรนด์นอกล่ะ ไม่ใช้ธุรกิจของแบรนด์นอกจะดีกว่าไหม เพราะว่าเขามีมาตรฐาน เขามีอายุการเปิดบริษัทที่ยาวนานกว่าของกิฟฟารีนอีก ถ้าเกิดว่ามีคนถามมาแบบนี้นะคะ เราก็ตอบข้อโต้แย้งนี้ไปเลยว่า ถึงแม้ว่ากิฟฟารีนเนี่ยจะเปิดมาไม่นาน เปิดมา ยี่สิบห้า ปีนะคะ แต่สิ่งที่จะบอกความมั่นคงของบริษัทได้ดีก็คือ คุณสามารถไปดู งบการเงินของบริษัทได้เลยว่า สร้างผลกำไรตลอดระยะเวลาที่เปิดบริษัท แล้วก็สร้าง มาก จนคืนสู่สังคม ไปอย่างมากมายอะค่ะ แล้วเขาเนี่ยเอากำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเอากำไรน้อยมาก เพราะว่าเขาเอาผลกำไร มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาให้เจ้าของ ธุรกิจกิฟฟารีนสาขาลูกทุกคนนะคะ การที่ บริษัทเขาเนี่ยเปิดมาอย่างยาวนานเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะได้อะไรจากเขามากขนาดไหนใช่ไหมคะ เพราะว่า บางบริษัทเนี่ยเปิดมา ร้อยกว่าปี เขาก็ยัง กลับประเทศไปเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น เอวอน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วการที่เขาไปมาหลายประเทศเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมากเท่าไหร่ กิฟฟารีนก็ไปมาหลายประเทศเหมือนกัน ไปมามากกว่า สี่สิบ ประเทศ สิ่งที่จะบอกว่า เราจะได้อะไรจากเขาคือการที่เขาให้ พี วี เราเท่าไหร่ กิฟฟารีนเนี่ย ให้ พี วี มากที่สุดเลยนะ คือ หนึ่งต่อหนึ่ง จุนเห็นบริษัทต่างประเทศนะ บางบริษัทเขาให้ หนึ่งต่อสาม นะคะ คุณซื้อของ สามพัน คุณได้คิดคะแนน หนึ่งพัน คะแนน ก็แสดงว่า หนึ่งพัน คะแนนนั้น เอามาคำนวณรายได้ให้คุณอะ มันก็ต้องคำนวณรายได้น้อยกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าของเราเสียไปของกิฟฟารีนเสียไป สามพัน บาท ได้ สามพัน คะแนน เอามาคำนวณรายได้ รายได้เราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เออ เราก็ต้องได้คืนมา หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม ถ้าเราทำห้างใหญ่ๆอะ แล้วเราก็จะได้กำไรมากขึ้น ขายส่งอย่างเงี้ยนะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า สองพัน รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า หนึ่งพัน คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ